สวัสดีเพื่อนๆชาว Yaris New Yaris Ative นะครับ ตัว 2022 2023 ตัวใหม่นะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปเกี่ยวกับ Yaris มานานมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เราก็ทำไปเยอะแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาทำคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบโอ้น่าจะเกือบปีเลยครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานมาก ก็คลิปนี้เป็นการเล่าการเดินทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อยุธยานะครับ ตอนนี้ใช้แบบ cruise control นะครับกำลังเดินทางโดยใช้ cruise control ตอนนี้ขับมายาวๆแล้วนะครับ น่าจะเกิน 50-60 โลแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูค่าเฉลี่ยอัตราน้ำมันค่าเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 28 โลลิตรนะครับ กับความเร็วก็คือ ความเร็วที่ใช้เนี่ยประมาณ 100เป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็น cruise control นะครับ นี่ครับสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปเหยียบเบรกอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งด้วยนะครับ ยาวๆเลยนะครับอันนี้ก็ขับบอกเลยว่าขับมายาวมาก น่าจะ60 โลได้แล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจรถยาริสนะครับ เราก็กำลังรออยู่ครับ บางครั้งบางคนก็รอนานมากนะครับ ก็ให้รอกันต่อไปอีกนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับ คุ้มค่ากับการรอแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ